สวัสดีทุกท่านครับ ดี พอดีคอร์สนี้ผม ขออภัยนะไม่ไม่ได้อยู่จนจนครบ นะเพราะว่าต้อง ไม่ได้อยู่จนครบคอร์สอยู่ถึงวันอาทิตย์ นะเพราะว่าต้องกลับไปทำงานนะ มันก็ต้องทำมาหากินนะนะ ครับ มีมีเวลาให้พวกเราตอนนี้จริงๆอยากจะ ให้เวลาพวกเราเต็มที่แต่ว่าก็เท่าเท่าที่พอที่กำลังผมไหวแล้วกัน แล้วก็ พวกเรา ที่ที่ไม่ได้ส่งการบ้านก็ ก็ขออภัยขออภัยทุกคนด้วย แล้วก็อาจจะได้มีโอกาสคุยกับผู้ช่วยสอนท่านอื่น นะ เอ่อของพวกเราเนี่ยวันนี้ วันละกี่คนนะสาม วันละแปดเนาะอืม ครับฟังหลวงพ่อฟัง ครูบาฟังคุณแม่มาทั้งวันแล้ว คิดว่าพอมาถึงกลุ่ม ย่อยเนี่ย เป็นเน้นที่ ส่งการบ้านเน้นที่การ พูดคุยกันดีกว่าเนาะจะได้แบบ พวกเราจะได้ ไม่ฟังแล้วไม่เบื่อ เนาะ ไหนใครไม่เคยเข้าคอร์สได้บ้างยกมือหน่อยสิ ยกให้ดูหน่อย อ้าวมีพอสมควร อ่า บางคนก็คุ้นหน้าคุ้นตานะจำกันได้ พวกเราภาวนากันมาพอสมควรแล้วฟังหลักมาเยอะแล้ว จริงๆนะอยู่ที่ลงมือทำอ่ะ เวลาลงมือลงมือทำลงมือภาวนาจริงๆอ่ะ สิ่งที่ฟังมากับสิ่งที่เราเจอ ในปัจจุบันนะ บางที บางครั้งเนี่ยเราฟังอย่างเดียวมันไม่รู้เรื่องอ่ะ แม้แต่ว่าเราฟังมาหลักเป็นอย่างนี้นะ พอถึงเวลาเราเจอของจริงอ่ะ ให้ดูที่ของความเป็นจริงเลยนะ ดูที่ตรงไหนดูที่ปัจจุบันมีอะไรเกิดขึ้น ในกายในใจเนี่ย ดูลงที่ปัจจุบันที่ปัจจุบันขณะที่เราอยู่เนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นให้หัดรู้หัดดู นะเรื่องเรื่องอื่นๆบางทีมันเป็นเรื่องคล้ายๆคล้ายกระบวนท่าแต่ละคนน่ะ แต่ละคนเนี่ยจะมีความชอบไม่เหมือนกัน จะมีลักษณะกรรมฐานที่เราชอบอ่ะ ที่เราชอบใช้ไม่เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่แต่ละคนจะต้อง ไปหาเอาเอง นะไม่มีใครที่เราจะบอกกันได้ว่าอย่างนี้ถูกต้องอย่างนี้เหมาะ นะอย่างนี้ ผมเดินแม้แต่ผมผมเดินมาอย่างนี้ครูบาอาจารย์ท่านนั้นเดินมาอย่างนี้ ผมบอกเป๊ะๆว่าผมเดินอย่างนี้นะเราจะเดินเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่มีใครเหมือนกันนะ นะพวกเราเราเราดูดิแต่ละคนน่ะ เราแม้แต่คนนั่งข้างกันแม้แต่คนที่บ้านกัน เกิดมาเป็นพี่น้องกัน เลี้ยงดูการศึกษาเหมือนกันอย่างเงี้ย เราพบว่าไม่เหมือนกันนะแต่ละคนน่ะ นะนิสัยก็ไม่เหมือนกันความคิดก็ไม่เหมือนกัน นะสิ่งที่แต่ละคน เป็นก็ไม่เหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นตัวกรรมฐานก็เหมือนกันตัวกรรมฐานสิ่งที่พวกเราต้องหาจริงๆอ่ะ นะอันดับแรกเลยนะ คือเราอยู่กับอะไรแล้วเราชอบ อยู่กับ กรรมฐานหรือวิหารธรรมนั่นแหละอยู่กับอะไรแล้วเรารู้สึกสบายใจ เราชอบเราสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวัน นะ พอเราเลือกลงไปแล้ว ลองดูว่า เรา เราเราใช้อันเนี้ยเราเป็นยังไง นะ แรกๆเริ่มถ้าคน คนมาใหม่ฟังหลักหลวงพ่อมาพอสมควรกันทุกคนแล้ว แรกๆเริ่มมาลองก่อนก็ได้ นะ ลองก่อนว่าเอออย่างนี้เป็นยังไง เออกรรมฐานอย่างนี้ชอบไหม แต่พอเราหัดไปสักพักหนึ่งน่ะ นะผมแนะนำว่าให้แน่วแน่ลงไปเลย แน่วแน่ไปเลยอย่าใช้อะไรนะเราก็ฝากเป็นฝากตายไปเลยว่าเนี่ยคือกรรมฐานของเรา บางคน ถนัดดูกายรู้สึกตัว นะ เราก็ดูกายนะดูกายตลอดกายเป็นยังไงให้รู้ ยืนเดินนั่งนอนให้รู้สึกตัวทั้งวัน ให้ใช้เป็น เป็นที่ระลึกทั้งวันน่ะ นะฟังจากที่คุณแม่ท่านบอกเมื่อกี้เนาะคือครูบาอาจารย์ท่าน ท่านท่านใช้เนี่ยอย่างหลวงพ่อท่านท่านใช้การ ดูจิตเป็นกรรมฐานหลักเนี่ย ท่านก็ดูจิตทั้งวัน นะดูจิตดูจิตเป็นวิหารธรรมท่านก็ใช้ทั้งวัน ถ้าใครถนัดดูกาย นะ ยืนเดินนั่งนอนนั่งอยู่อย่างนี้ ยืนเดินนั่งนอน ทำนั่นทำนี่เนี่ยรู้สึกกายไว้ทั้งวัน เวลาทำอะไรหลงลืมอะไรให้กลับมาอยู่ที่กรรมฐานของเรา เนี่ยเป็นการหัด หัดเจริญสติหัดซ้อมหัดเจริญสติ นะบางคนที่ชอบบริกรรม เอาบริกรรมแล้วเราเราก็ ให้บริกรรมอยู่เรื่อยๆนะไม่ใช่ทั้งไม่จำเป็นต้องทั้งวันนะแต่หลายคนเนี่ยคิดว่าเอ้ยต้องทำไม่ได้ทั้งวันพลาดไม่ได้ ตัวตัววิหารธรรมพวกนี้เป็นตัวที่เราใช้ คอยกระตุ้นตัวเองเฉยๆ คอยให้ตัวเองมีที่ให้กลับมาอยู่เป็นจุดสังเกต และเป็นที่ที่ให้ให้จิตกลับมาอยู่ อยู่กับเนื้อกับตัว นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราอย่าอย่าไป อย่าใช้เปลี่ยนให้วิหารธรรมกลายเป็นกรงขังกรงขังของจิต นะ ถ้าเกิดเราเอามาใช้ขังจิตมาใช้ว่า เราว่าจะต้องอยู่กับวิหารธรรมตลอดไม่ให้จิตมันเคลื่อนไปไหนเนี่ย มันจะกลายเป็นเพ่งเอา ไอ้พวกนี้ ทุกคนฟังมาเหมือนกันเราบอกว่าเอ้ยอย่าเพ่งก็ผิดนะเผลอก็ผิด ใช่ไหมแต่เวลาเราลงมือจริงๆเนี่ย พวกเรามันเลี่ยงไม่ได้นะ เลี่ยงไม่ได้ที่จะเพ่งเลี่ยงไม่ได้ที่จะเผลอ นะอย่าจะอย่าไปตำหนิตัวเอง อันดับแรกอะนะเพราะหลักเลยลืมว่าเราให้มีจิตที่เป็นจิตที่เป็นธรรมดาธรรมชาติธรรมดา นะเพ่งก็รู้เผลอก็รู้ ไม่ใช่เพ่งก็ตำหนิมันทำไมไม่ดีสักที ทำไมไม่เลิกเพ่งสักที นะไม่ใช่เผลอก็แบบโอ๊ยวันนี้เผลอตลอดเวลา นะไม่ได้เผลอตลอดเวลาไม่มีสติเลยก็พยายามทำให้ไม่เผลอ นะพวกนี้จริงๆแล้วพวกเรา ถึงเวลาเวลาเราลงมือจริงๆอ่ะ ลงมือปฏิบัติจริงๆอ่ะ ไม่ต้องไปตำหนิตัวเองนะ หัดรู้ไป นะ หัดรู้ไปรู้ รู้ทันได้แล้วก็เก็บแต้ม คล้ายๆก็เก็บแต้มได้ถูกหนึ่งขณะ ก็ค่อยๆค่อยๆเก็บไปภาวนาอย่างอย่างคนธรรมดาค่อยๆเก็บค่อยๆรู้ไปหัดรู้ไปเรื่อยๆ นะหัดรู้ไปเรื่อยๆจิตเนี่ยที่เราหัดรู้สภาวะหัดรู้สึกตัว หัดรู้สภาวะ เหล่านี้ จิตความคุ้นชินที่เราหัดรู้พวกนี้มันจะมากขึ้นเอง นะความคุ้นชินเหล่านี้มันก็ มันเป็นความคุ้นชินที่อยู่ในจิตเราอะนะถ้าจิตเราหัดหมายรู้ถูกหัดรู้สึกตัวให้เป็น เราทำอะไรเนี่ยความรู้สึกตัวมันจะเกิดขึ้นได้ง่าย นะ สิ่งเหล่านี้เนี่ย ค่อยๆหัด ไม่มีใครที่ ทำแล้วถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครที่ทำแล้วจิตมันถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ทำแล้วถูกต้องมามา โดยที่ไม่ผิดพลาดเลยเป็นไปไม่ได้ นะ อาศัยเรียนรู้ความผิดพลาดตรงนี้แหละนะจุดมุ่งหมายเราจริงๆเราเรียนรู้ตัวเองนะ เราเรียนรู้กิเลสตัวเองเรียนรู้เรียนรู้กายรู้ใจตัวเอง มันไม่ใช่มีเรื่องอื่นนะ เพราะฉะนั้น ยิ่งยิ่งผิดพลาดเท่าไหร่ยิ่ง ยิ่งดีนะ ทุกครั้งที่ผิดพลาดอ่ะ ทุกครั้งที่ผิดพลาดแม้แต่ว่าเออมาภาวนาบอกว่า มาส่งการบ้านวันนี้ไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยทำผิดหมดเลย นะ ถ้าผิดถ้าผิดหมดแล้วเราไม่เลิก นะผิดหมดแล้วเรายังภาวนาต่อวันหนึ่งอ่ะ ยังไงก็กลับมาถูกได้นี่คือเราอยู่ในเส้นทาง แล้วสิ่งที่เราทำมามันไม่สูญหายหรอก นะแม้แต่ทำแล้ว จิตเราผิดก็ตามแม้แต่เพ่งมากๆก็ตามนะ ทุกครั้งที่เราปฏิบัติที่เราได้ทำอ่ะ ก็ยังยึดเดินในเส้นทางอยู่ อย่าไปกังวลว่าเนี่ยจิตเราจะต้องทำให้จิตให้ถูก นะทำให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าผิดก็เรียนรู้ไป นะผิดก็รู้ว่าผิดทุกครั้งที่ผิดมันจะจำได้แล้วเวลาเราวนกลับมาจุดนี้อีกอ่ะ จิตมันจะจำได้ว่าเอออย่างนี้ อย่างเนี้ย สภาวะที่เราเห็นอย่างเงี้ยคือเพ่งนะ สภาวะที่เราเห็นอย่างเงี้ยคือเผลอนะ เนี่ยพวกนี้ความรู้เหล่านี้มันจะจำลงในจิตเอง ความรู้เหล่านี้มันจะไม่ได้มาจำในสมอง ถ้าเราจำในสมองจำคำพูดครูบาอาจารย์ที่ที่สอนน่ะอาศัยจำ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 เหมือนเรียนรู้ทางโลกอ่ะ ที่รู้ทางโลกเราจำจำฟังแล้วจำฟังแล้วจำ เหล่านี้มันมันเข้าในเนื้อสมอง นะมันเข้าในเนื้อในใน memory ในสมองเรา นะ แต่ถ้าเราจำจิตมันจำสภาวะได้ทุกครั้งที่เห็นว่ามันเพ่งอยู่หรือเผลออยู่หรือมีกิเลสเกิดขึ้นอยู่ นะทุกครั้งที่เรามีสติรู้ทันลงไปเนี่ย นะ ตัวที่จำได้คือ สติที่เราลึกลงไปเนี่ยที่จำได้คือจิตเนี่ยมันจะจำลงใน ใน จิตมันจะจำสภาวะเหล่านี้ได้ นะพูดศัพท์ง่ายๆแล้วจิตมันก็จะจำสภาวะเหล่านี้ได้ตัวที่จำได้คือจิตนั่นเองนะ เออตรงนี้เราไม่ได้เกิดจาก เราใช้ความคิดไม่ได้เกิดจากใช้ความคิดวิเคราะห์เอา ไม่ได้เกิดจากการใช้ ใช้สมองจำ นะแล้วก็มานั่งวิเคราะห์ว่าเอออันนี้คือกิเลสชนิดอะไรอันนี้คือเพ่งหรือเปล่าอันนี้คือเผลอหรือเปล่า แต่การที่จิตมันเห็นสภาวะมันจำได้เนี่ย ทุกครั้งที่มีกิเลสชนิดนี้เกิดขึ้นมาซ้ำเนี่ย นะจิตมันจำสภาวะได้มันจะเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมานะโดยอัตโนมัติ ตัวที่มีความรู้สึกตัวขึ้นมาโดยอัตโนมัติมี มีสมาธิขึ้นมาอัตโนมัติเนี่ย อันนี้คือของแท้ นะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราหัดอยู่สิ่งที่เราหัดรู้สภาวะอยู่ นะไม่จำเป็นเลยไม่ต้องคาดหมายเลยว่าอันนี้ถูกหรือผิด นะหัดรู้ไปเถอะหัดรู้ไปให้จิตมันจำสภาวะได้ นะ พอจิตมันจำสภาวะได้นะทุกครั้งที่มีกิเลสชนิดนี้ผ่านมาอีกนะความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นมาเอง และจิตที่มันที่มันหลงอยู่มันจะกลับกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเองหัดบ่อยๆหัดบ่อยๆ นะขณิกะสมาธิที่เราทำเนี่ยแหละที่ว่ารู้เป็นขณะรู้เป็นขณะเนี่ยหัดบ่อยๆนะ หัดบ่อยๆตัวจุดเล็กๆตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจะ มันจะกลายเป็นจุดเล็กๆที่ถี่ๆถี่ๆมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกครั้งที่จุดลงไปเรื่อยๆนะแต่จิตมันจะเรียนรู้สภาวะ เรียนรู้ เรียนรู้สภาวะที่มันที่มันหลงที่มันเพ่ง เหล่านี้ เรียนรู้เรื่อยๆมันจำสภาวะได้สมาธิเราก็จะเข้มแข็งขึ้นเอง นะสมาธิไม่ได้ไม่ใช่ความสงบ สมาธิไม่ใช่ว่า จิต จิตมันนิ่งจิตมันสุขจิตมันสงบ นะ ไม่ใช่ตอนนั้นไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่บอกได้ว่านั่นคือสมาธิที่ถูกต้อง นะ สมาธิที่ถูกต้องจริงๆคือความตั้งมั่น ความตั้งมั่นของจิตอ่ะเป็นคนละเรื่องกับความสงบนะ เนี่ยเรามาหัดเรียนรู้เนี่ยอยากจะให้ เรามาอยู่ที่นี่เจ็ดวันอ่ะ สิ่งที่เราได้ ได้ได้ในเจ็ดวันเนี้ย สิ่งที่อยากให้ได้กลับไปที่สุดคือตัวนี้แหละ นะตัวตัว สติที่แท้จริงนะที่เรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานนะสัมมาสตินะ แล้วก็ตัวสมาธิที่ถูก นะ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนหลักแล้วนะ ทั้งหมดที่ฟังมาครูบาอาจารย์ท่านเทศมาทั้งหมดนะ บทเรียนใหญ่สามข้อที่พวกเราสามข้อที่พวกเราศึกษากัน ที่มาศึกษากันน่ะบทเรียนที่หนึ่งคือ ศีลสิกขา นะ คือเรียนเรื่องศีล นะ บทเรียนที่สองคือ จิตสิกขา นะคือเรียนรู้เรื่องจิต นะเรียนรู้เรื่องจิตก็คือเนี่ยแหละ เรื่อง เรียนรู้เรื่องจิตก็คือ บทเรียนเรื่องเกี่ยวกับสัมมาสติสัมมาสมาธิ บทเรียนนี้เป็นบทเรียนหลักนะ บทเรียนที่สามคือปัญญาสิกขา นะ มีสาม สามบทเรียน หลักๆนะแต่บทเรียนที่สำคัญที่สุดนะ ที่เป็นแกนหลัก ของการภาวนาจริงๆคือบทเรียนที่สอง ที่เรามาศึกษากันเนี่ยแหละที่เรามา เราเสียสละเวลาส่วนตัวมาอยู่ที่คอร์สในเจ็ดวันเนี่ยอยากให้เราได้ได้ตัว ได้ตัวนี้กลับไป นะเป็นของฝากกลับไปที่บ้านให้พวกเราไป ไป ใช้ในการ ภาวนาของเราต่อ นะเพราะนั้น เรียนรู้ให้เรียนรู้เนี่ย เจ็ดวันเนี้ย นะ ฝากพวกเราว่า ฝากพวกเราว่า ให้อยู่กับเครื่องอยู่ของเรา วิหารธรรมอะไรของเราที่เราใช้มาเน่ะเลือกขึ้นมาอย่างหนึ่ง อยู่ด้วยใจที่สบาย ใช้เวลาทั้งวันตั้งแต่ตื่นจนหลับนะ เรามาอยู่ที่นี่ละอยู่ที่เจเวลาอยู่ที่คอร์สนี้ละ ใช้เวลาตั้งแต่ตื่นจนหลับเนี่ยเจริญสติให้มากที่สุด นะยืนเดินนั่งนอนทำอะไรต่างๆนะตั้งแต่เราจะนั่งฟังในห้องนี้ก็ตามหรือว่า จะออกไปใช้ชีวิต อยู่ในคอร์สข้างนอกมุมไหนมุมมุมใครมุมมัน กินข้าวเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัว หัดเจริญสติ นะหัดเจริญสติหัด หัดหมายรู้ให้เป็น หัดรู้สึกตัวให้เป็นนั่นแหละ ศัพท์ศัพท์เดียวกันทั้งหมด หัดรู้สึกตัว หัดที่จะ สังเกตว่า อันนี้ เพ่งอันนี้เผลอ นะหัดที่หัดที่จะ รู้สึก รู้สึกในกายในใจของเรา นะ เวลาที่เราอยู่ที่นี่จะได้คุ้มค่าคุ้มค่าที่เรามา เนาะ ฟังมาเยอะแล้วผมผมไม่พูดเยอะดีกว่า เดี๋ยวเสียเวลาเรา